ผัดเผ็ดปลาดุกของเรา ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะเพื่อนๆ ทอดปลากรอบเรียบร้อยแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียมพริกเลย กระชายใส่ลงไปเลย น้ำเล็กน้อย ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวหน่อยค่ะ ไม่มีพริกไทยสดใส่พริกไทยดำไปนะคะ ใส่ปลาดุกลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ สุดท้ายใบมะกรูด เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกของเรา น่าทานมากเลย